แมนไปไหนแล้วสไปเดอร์แมน เฮ้ยยะโอ้ยสไปเดอร์แมนมาอีกนี่นี่โอ้โห ตั้งแต่ไปโรงเรียนนี่คึกยิ่งเลย รถ monster truck อ่า รถถัง รถเลย รถกลับหัว อ๋อกลับหัวจริงๆด้วยแม่นี่ไม่รู้เรื่องเลย สวัสดีครับวันนี้พาคอปเตอร์มาเที่ยวงานปอยเหลินในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับโอ้นี่เราเข้าทุกที่แล้วเจอ นี่คอปเตอร์ชอบหมุนหมุนนี่ มาถึงก็เจอบ้านลมข้างในเลยโอ้โห ตอนนี้เราเดินมาถึงตัวงานแล้วนะครับนี่มีของเล่นเยอะแยะเลยครับบรรยากาศภายในงานนะครับมี ลูกโป่งปลาเป้า นี่ครับมีเหมือน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูของด้านในนะครับก็ ในงานก็จะมีของกินมากมาย มีเสื้อผ้ามีของขาย อืม ข้างหน้ามีร้านของเล่นด้วยนะครับนี่เดี๋ยวพาคอปเตอร์ไปดูร้านของเล่นดีกว่า คอปเตอร์ไปดูร้านของเล่นไหมลูก เราไปทางโน้นคอปเตอร์เจอของเล่นถูกใจแล้วนะครับอันนี้ไอตัวเป่าลมอันนี้คอปเตอร์ชอบมากเลยอ่ะนี่นี่นี่เป็นรถเป็นรถอ้าวคอปเตอร์ไปจ่ายตังค์ป้าก่อน นี่จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้นี่ นี่นี่นี่ป้ามีของเล่นขายเต็มเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปกันต่อ นี่ลงเดินเองนะครับ พร้อมกับของเล่นคู่ใจเริ่มมาเจอของเล่น Angry Bird เขย่ามีไฟอีกแล้วนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวไปเดินดูร้านต่อไปกันครับ คือมันมันยังมีเยอะอยู่นะ นี่นี่อ่าอ่าอ่าไปแล้วเดี๋ยวคอปเตอร์ไปหาดูของเล่นโอ้โหวิ่งวิ่งมาแล้วนะ สไปเดอร์แมน เฮ้ยยะโอ้ยสไปเดอร์แมนมาอีกนี่นี่โอ้โห ตั้งแต่ไปโรงเรียนอันนี้คอปเตอร์มาเจอร้านของเล่นแล้วนะครับนี่เลโก้เลโก้ที่คอปเตอร์ชอบเนี่ย นี่เขามีเลโก้เยอะแยะเลยลูกเอาไหมเอาเลโก้ไหม ดูเปล่า ดูเปล่านี่นี่นี่มีเรือด้วยโอ้ยลูกมีทหารด้วยนี่ นี่นี่นี่ นี่ จะต่อยากก้า มีอุลตร้าแมนด้วยโอ้ยมีเลโก้หลายอย่างเลยนะลูก นี่ นี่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  โอ้ยของเล่นเต็มร้านเลย เข้าไปดูข้างในก่อนบอ ชอบอะไรลูกไดโนเสาร์อ่ะอ่าลูกชอบอะไร ปืน โอ้โห ชอบชอบชอบ ไหนลูกถูกใจหรือยังถูกใจอะไรหรือยัง ซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมน รถ เออรถแปลงร่าง โอ้โห รถบังคับอ่า อันนี้ก็รถบังคับ รถมอเตอร์ทรัคอ่า รถถัง รถเลย รถกลับหัว อ๋อกลับหัวจริงๆด้วยแม่นี่ไม่รู้เรื่องเลยนี่ นี่ต้องอย่างนี้รถฉีดน้ำใช่ไหม ยังลูกถูกใจอะไรหรือยัง ถูกใจไหมถูกใจของเล่นอันไหน เอาถูกใจอันนี้ <laughs> ยังไม่ถูกใจขอบคุณครับครับผม ยังไม่ถูกใจเหรอลูก เลโก้ดูหรือยังเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลโก้ดูหรือยังมีหลายแบบเลยนะ ผมได้ของเล่นแล้วนะครับนี่ร้านนี้ที่คอปเตอร์ซื้อนะนี่นี่คอปเตอร์ได้รถไฟโทมัสนะครับเดี๋ยวคอปเตอร์กลับไปรีวิวให้ดูที่บ้านนะเดี๋ยวนี้คอปเตอร์จะกลับก่อน เดี๋ยวนี้คอปเตอร์ขอกลับบ้านก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คอปเตอร์ด้วยนะครับวันนี้คอปเตอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ อยากกลับบ้านแล้วคอปเตอร์กลับบ้านก่อนนะครับ
นี่กดได้นะ
อันนี้ไม่เอา
เอาอันนี้ใช่ไหมลูก
อ่าแล้วเอาไหนเอาไหน เอา เอาไหนดีลูกเอาหมาสีส้มเหรอ เอาหมาสีส้มก็ไปเอาหมาสีส้มไปลูก
อ่าหมาสีส้มอ่ะเอาไป
อ่าไปไปเอาหมาสีส้ม
เอาหมาสีส้มนี่ลูกอ่ะ
อ่าคอปเตอร์ป้าให้แล้วนี่
อ่ะลูกเอาหมาสีส้มไปจ่ายเงินไป อ่ะ